วิธีตั้งค่าแจ้งเตือน Krungsri app แจ้งเตือนผ่านอีเมลฟรี ข้อความแจ้งเตือนจะถูกส่งไปยังอีเมลของคุณ เพื่อแจ้งเตือนการใช้งาน Krungsri app แจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบ Krungsri app แจ้งเตือนการทำธุรกรรมทางการเงิน แจ้งเตือนการตั้งค่า Krungsri app มาดูคลิปวิธีตั้งค่าแจ้งเตือน Krungsri app ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีตั้งค่าแจ้งเตือน Krungsri app ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งาน Krungsri app ที่หน้าแรก Krungsri app เลือกเมนูอื่นๆ เลือกการตั้งค่า ใส่รหัสผ่าน Krungsri app เป็นตัวเลข หก หลัก ให้เลือกแอปพลิเคชัน เลือกจัดการการแจ้งเตือน เลือกเปิดการแจ้งเตือนทางอีเมลทั้งหมด เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตั้งค่าแจ้งเตือน Krungsri app หลังจากตั้งค่าแจ้งเตือนเสร็จ ข้อความแจ้งเตือนจะถูกส่งไปยังอีเมลของคุณ เพื่อแจ้งเตือนการใช้งานได้แก่ การเข้าสู่ระบบ Krungsri app การทำธุรกรรมทางการเงิน การตั้งค่า Krungsri app แจ้งเตือนฟรีไม่เสียค่าบริการ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ